วิเคราะห์ศึกชิงผู้นำตลาดรถยนต์ไร้คนขับ หรือบางคนเรียกว่าห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ ระหว่าง Tesla Robotaxi กับ Google Waymo ในปี 2025 ออสติน รัฐเท็กซัส กลายเป็นสมรภูมิแห่งอนาคต เมื่อสองยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี อีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งเทสลาและ Waymo บริษัทในเครือ Google เปิดศึกรถยนต์ไร้คนขับ หรือ Autonomous Self Driving เพื่อชิงความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่อาจมีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ในอนาคต คำถามคือ ใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามนี้
จุดเริ่มต้นของ Tesla Elon Musk เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ เปิดตัว Robotaxi เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ด้วยรถ Tesla Model Y ในออสติน โดยใช้ระบบ Full Self-Driving FSD ที่พึ่งพากล้อง 8 ตัวเป็นหลัก และ AI ในการประมวลผล โดยไม่ใช้เซ็นเซอร์ราคาแพงอย่าง Lidar หรือ Radar ซึ่งมัสก์มองว่าไม่จำเป็น เขาอ้างว่า Robotaxi ถูกกว่า 7 เท่าเมื่อเทียบกับ Waymo และรถทุกคันของ Tesla รวมถึง Model 3 สามารถอัปเกรดเป็น Robotaxi ได้ด้วยการอัปเดตแค่เพียงซอฟต์แวร์ ทำให้เขามีศักยภาพขยายฝูงรถได้อย่างรวดเร็ว จากฐานรถยนต์นับล้านทั่วโลก และโรงงานผลิตจำนวนมาก ทำให้ราคาเข้าถึงได้ง่าย ซ้ำยังฝันถึงโมเดล Airbnb สำหรับรถยนต์ ที่เจ้าของรถ Tesla สามารถปล่อยรถให้วิ่งรับผู้โดยสาร เพื่อสร้างรายได้แบบอัตโนมัติ
ข้อมูลมหาศาลจากลูกค้า รถยนต์เทสลาหลายล้านคันที่วิ่งอยู่บนท้องถนนทั่วโลก ด้วยระบบออโต้ไพลอตและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ทำให้เทสลามีข้อมูลการขับขี่ในโลกจริงมหาศาล ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ในการฝึกฝน AI และโดยโมเดลที่พึ่งพาซอฟต์แวร์เป็นหลักทำให้เทสลามีศักยภาพในการขยายบริการ Robotaxi ได้รวดเร็ว และกว้างขวางกว่า หากระบบ FSD สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ความแข็งแกร่งของ Waymo ในขณะเดียวกัน Waymo ซึ่งเริ่มต้นโปรเจกต์จากรถไร้คนขับของ Google ในปี 2009 ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยความระมัดระวัง และประสบการณ์อันยาวนาน Waymo มีรถกว่า 1,500 คัน ให้บริการในเมืองต่างๆ เช่นฟีนิกซ์ ซานฟรานซิสโก ลอสแอนเจลิส และออสติน โดยให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับ ที่เก็บค่าโดยสารได้มากถึง 250,000 เที่ยวต่อสัปดาห์ และวิ่งระยะทางรวมกว่า 100 ล้านไมล์โดยไม่มีคนขับ Waymo ใช้ระบบ Multimodal ที่ผสานกล้อง 29 ตัว Lidar 5 ตัว และ Radar 6 ตัว กระจายรอบคัน เพื่อสร้างแผนที่ 3 มิติของถนน ทำให้รถสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีกว่า เช่นการหลบเลี่ยงคนเดินถนน สภาพกลางวันหรือกลางคืน และสภาพอากาศที่เลวร้าย
Waymo ยังสร้างความไว้วางใจด้วยการเปิดเผยข้อมูลความปลอดภัยอย่างโปร่งใส และมีบันทึกอุบัติเหตุร้ายแรงน้อยกว่า เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Cruise ของ General Motors ที่ต้องปิดตัวลงหลังเกิดอุบัติเหตุในปี 2023 การขยายตัวอย่างต่อเนื่องของ Waymo รวมถึงการเป็นพันธมิตรกับ Uber และ Hyundai เพื่อลดต้นทุนรถยนต์ เช่นการใช้ Hyundai Ioniq 5 ทำให้ Waymo มีความได้เปรียบในด้านการเงินและการขยายขนาด
ใครจะเป็นผู้ชนะ ในตอนนี้ Waymo ออกแบบและพัฒนาทุกส่วนประกอบของระบบอัตโนมัติเอง ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ไปจนถึงซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นผู้นำที่ชัดเจนด้วยเทคโนโลยีและการดำเนินงานที่มั่นคง แต่เทสลามีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ หากมัสสามารถแก้ไขปัญหาความปลอดภัย และปรับปรุงระบบ FSD ให้สมบูรณ์ได้ ด้วยกำลังการผลิตขนาดใหญ่และเครือข่ายชาร์จไฟที่มีอยู่ทั่วโลก เทสลาอาจพลิกเกมได้ในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญบางคน เชื่อว่าระบบที่ใช้กล้องอย่างเดียวของเทสลาจะประสบความสำเร็จในที่สุด ในทางกลับกัน ทั้งคู่อาจเผชิญความท้าทายด้านต้นทุน และการแข่งขันจากผู้เล่นอื่นอย่าง Zoox ของ Amazon บทสรุป มีความเป็นไปได้ที่ทั้งสองจะครองตลาดแตกต่างกัน Waymo ในเมืองใหญ่ที่ต้องการความปลอดภัยสูง ส่วนเทสลาในพื้นที่ที่ต้องการความคุ้มค่าและการเข้าถึง Waymo ครองตำแหน่งผู้นำในสงคราม Autonomous ด้วยประสบการณ์ แม้บางครั้งจะดูช้าไปบ้างในสายตาคนขับ แต่มัสและเทสลาเป็นม้ามืดที่พร้อมจะแซงหน้าด้วยวิสัยทัศน์กล้าได้กล้าเสีย ศึกนี้ยังไม่จบและอนาคตของการเดินทางไร้คนขับขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถผสานความปลอดภัย ความสามารถการขยายขนาดและต้นทุนได้ดีที่สุด ผู้ชนะที่แท้จริงคือมนุษยชาติ เพราะไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะ เราจะได้เห็นโลกที่อุบัติเหตุจราจรลดลง การเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้น และมลพิษจากรถลดลง